เอาผ่านมาได้ก็ดีแล้วล่ะ แต่แกจำครั้งนี้ไว้นะ การที่จะเชื่อข่าวหรือข้อมูลอะไรอ่ะใช่ว่าอยู่ดีๆ ก็จะพิมพ์ลงไปเฉยๆ แล้วจะได้ข้อมูลที่ถูกต้องเสมอไป หัดเช็คแหล่งข่าวซะบ้างดี
โอ๊ยตอนแรกกูก็ว่าสิบ่เชื่อแล้วหั่นล่ะแต่ว่าเห็นคนมันแชร์เต็มเฟซนึงกูก็เลยลองเฮ็ดนำเบิ่ง
กูบอกมึงหลายเทื่อแล้วอย่าไปเชื่ออันซุมแชร์ในเฟซนั่นน่ะ ไปเชื่อยังไปเชื่ออีกอยู่เนาะเชื่อหยังบ่เชื่อเชื่อใบกระท่อมรักษาโรคไตมึงเป็นบ้าบ่โอ๊ย
อีบัลลี่คนเฮามันก็เฮ็ดผิดพลาดกันได้บ่กูขอโทษได้บ่ล่ะ
ยังดีนะเนี่ยที่พาท่านไปโรงพยาบาลทัน ไม่งั้นนะ
ตายคักๆอิหยังเพราะที่สำคัญนะกูยังเห็นมึงอะไปแชร์ข่าวแบบนี้ลงเฟซอยู่เลยเขามึงอะติดคุกได้เด้อ
มันสิติดคุกอยู่บ่ประสาแชร์ข่าวปลอมซื่อๆ
อีกแล้ว
ติดคุกสิพรบคอมพิวเตอร์เขาออกมาใหม่เนี่ย ติดคุกแน่ๆเนี่ยมาตรา14
มันสิติดจักมือมันสิติดจักมือ
โอ้ยจำคุกสูงสุดเนี่ยไม่เกิน5 ปี ปรับเนี่ยไม่เกิน100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับเลยนะเว้ย อย่าทำเป็นเล่นนะ
เป็นตาย้านปานนั้นบ่
มันก็เป็นตาย้านอีหลีล่ะอย่างเนื้อตูน่ะข้าจะเว้าฟ้าวกินแล้วฟ้าวพากูไปเฮ็ดงาน
เข้าดง
เอา
เอามันเป็นหยังล่ะเป็นหยังล่ะ
เอา มันเป็นอีหยังล่ะโอ้
เป็นหยังล่ะไม่รู้เลยแทง
ย
ใส่หยังแทง
โอ้ยใส่
ใส่เบิ่งกันด้วยใส่เบิ่งกันด้วยใส่เบิ่งกันด้วย
มึงเอามาเบิ่งก่อนดู โอ้อีหยังนี่มึง
ใส่
ไอ้มึงเอาไปเบิ่งดูเอาไปเสิร์ชเบิ่งดู
เอามาเบิ่งเดี๋ยวกูเสิร์ชเบิ่งเด้อ
ใจเย็นๆ
มึง
อีหยัง
ให้ใจดีๆเด้ออู
มึงคือว่าจังซันน่ะ
มึงเขาว่าเป็นกระดูกงูเห่า
ฮะ
กระดูกงูเห่า
เออ
พวกเราจะทำยังไงกันดีเพื่อน
แทงไหนบัดนี้
หนาว
มึงมันหนาวแล้ว
มึงเสิร์ชวิธีรักษาเร็วๆวิธีการรักษาเร็วๆ
เออ เดี๋ยวกู search
กูว่ามันผีเข้าเนี่ยอีหยัง
มาเร็ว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 เขาว่าวิธีแก้กระดูกงูตามที่ดีที่สุดคือ
คือ
เอาใบสาบเสียมาอุดที่แผลมึงกูพออยู่
มึงไปหา
เดี๋ยวกูมาเดี๋ยวกูไปหา
เฝ้าไปเอามาดูเฝ้าไปเอามาเออโอเคโอเคเฮ้ยเมืองทรงมันมาสาแท้ๆเลยอ่ะอูมึงเชื่อใจกูบ่
มึงเป่ามันเด้อใหญ่มันตายเด้อ
ทำไมเหรอเพื่อน
กูจำวิธีปฐมพยาบาลคนถูกพิษงูเบื้องต้นได้ว่ามันเฮ็ดจั่งใด
จะทำอะไรก็ทำเลยเพื่อนกูไม่ไหวแล้ว
ได้ โอเค
ได้แล้วได้แล้วได้แล้วกูมาแล้วกูมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยมึงเห็นยังกันน่ะ
กูว่ามันผสมให้บาดเบื้องต้นในการบุกให้งูอยู่ ดูใส่ระบาดเหลืองเปล่ามาแหม่
มามามา
มาแม่มาแม่มาแม่โอ้ย
นี่ทำไมอี บอลลี่
โอ้ย
มา เอาเกิดกู เดี๋ยวมึงถ่ายกูก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยว มึงเอาวิธีรักษาแบบนี้มาจากเว็บไซต์ไหนอีก
มึงเชื่อกูโลดนะกูเอามาจากเว็บไซต์ที่มันเชื่อถือได้ก็แล้วกันเอานี่กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใบสาบเสือมันคือเหม็นปลาร้าวะ
หยัง เอามันก็ปนๆกันไปนั่นล่ะเอาหีบกิน
ไม่เหม็น
โอ้ยมึงบ่เคยได้ยินบ่อันหวานเป็นลมเหม็นเป็นยาน่ะหีบกินหีบกิน
กูกลัวตาย
เอาบักอันนี้แหมมาสร้างดื้อสร้างมึนแท้ ไม่กูบ่เอิ้นสับปะเหร่อมึงสม
เดี๋ยว เดี๋ยว
อิหยัง
เดี๋ยว
มันยังสิตายอยู่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว พิษงูมันบ่ได้อยู่ในกระดูกงูเดะ
เอาแล้วมันอยู่ในไส
มันอยู่ในแข้วมัน
อีหลีบ่
เออ
มึงมั่นใจบ่นี่
กูมั่นใจแล้วเนาะนี่ข้อมูลนี่นะกูเอามาแต่เว็บไซต์ของกรมการแพทย์เลยเด้เชื่อถือได้แน่นอนแล้วที่สำคัญน่ะมึงต้องเช็คเบิ่งก่อนว่ามันแม่นกระดูกงูอีหลีบ่
ได้มึงบ่เชื่อกูแม่นบ่
เอาก็เฮ็ดบาปหมู่เนาะอีนี่โอ๊ย
สร้างมันใส่ละแขวมัน เออว่ะมันกระดูกงูอีหลี
เอาแล้วมันเป็นอีหยังล่ะบัดนี้
ก้างปลานิล
หือ
อีหลี
โอ้รู้สึกมีเรี่ยวมีแรง
มึงเซาหนาวแล้วติ
หนาวอะไรดูแดดนี่น่ะอย่างแรงเลย
ตามึงเด้ที่ว่าเลี้ยวบ่เห็นน่ะ
โอ้ยหลับตาอยู่จะเห็นได้ยังไง
โอ
โอ้ย
้ยพูดขี่ตัวกันคัก
ตัวกันตัวนี่
นี่แหละนี่แหละจำไว้เป็นกรณีศึกษาถ้าใครพูดอะไรมาเราอย่าเพิ่งรีบเชื่อให้มีสติมีเหตุผลแล้วก็รู้จักยับยั้งชั่งใจซะบ้าง
มึงบอกไผ
ฮะ
มึงบอกไผ
บอกกูนี่แหละ
โอ้ยเสีย
ไป
หาเอ็กงัก
เวลา
เออ